บ๊ายบาย มันไม่ สวัสดีครับกับช่อง กัปตันฮานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่มาบ่นเฉยๆแล้วก็มา มาชมภาพ เมืองตากใบ ช่องผมเป็นช่องใหม่นะครับ เป็นช่องสำหรับ ขับรถพาเที่ยว ไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย แค่ พา พาไปเที่ยวนั่นแหละเออ ไม่ได้ อืมพาไปเที่ยวแหละ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่มาทดสอบกล้องแล้วก็มุมกล้อง แล้วก็ การตั้งตั้งค่าต่างๆนะครับ แค่มาทดสอบนิดๆหน่อยๆ พอดีว่ารู้สึกว่าลมเข้าเยอะเยอะมากเลย ไม่รู้ผมยังต้องแก้อะไรอีกเยอะเลยนะครับ ช่องใหม่ด้วยอะไรด้วย ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะถึงสามแยกตากใบแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังจะไป นรากันนะครับพอดีว่าต้องไปเคลียร์งานที่วิทยาลัยให้เสร็จครับ อืมเพิ่งทำโปรเจกต์เสร็จเลยต้องไปแก้เล่มอะไรอีกเยอะเลยครับกำลัง จะจบเลย โอ้ โอเคครับเดี๋ยวถึงณ ตัวเมืองจังหวัดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาต่อกันอีกทีนะครับ เจอตัวใหญ่ครับ เท่มากเลยครับเดี๋ยวลองไปลองฟังเสียงใกล้ๆดีกว่า จะดีไหมวะ จี้ตูดเขา เป็น ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ พัน ปีเท่าไหร่อะน่าจะปี อืม สิบสี่หรือเปล่า มั้ง นี่ก็เพิ่งถึง เอ่อ ถนนสปอมนะครับ เดี๋ยว เฮ้เจอกันอีกทีถึงตัวเมืองนรา กันเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปที่หน้าวิทยาลัยก่อนนะครับ ไปเจอเพื่อนอีกสองคน เอ่อทำงานกลุ่มด้วยกันโปรเจกต์ โปรเจกต์จบ จบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงแล้ว เพราะเขาน่าจะยังมาไม่ถึงนะครับ Hah? Apa lagi kau nak apa? Kau ni apa? Tang. Nak ikut duit mana? Wah, aku tanya pun tak tengok tin eh. Eh? Mana? Tahu dah. Terakhir apa? Terakhir apa? Uh. อันนี้เป็นวงเวียนสันติภาพนะครับ ส่วนที่นี้เป็นที่สวนนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีคนมานั่งเล่นกันนะครับ เมื่อก่อนนะนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคนมานั่งเล่นแล้วนะครับ พอดีว่าเป็นช่วงโควิด อันนี้เพื่อนก็จะไปกดตังค์ ทำไมไม่กดมาเลยวะ ช้าเพื่อนอีก เออ เออ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอนาฬิกา ใจกลางเมืองนรานะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอัตตันวิทยานะครับ Eh, tak ada kot tak terasa, tak kau terasa ya duduk di Pak tu ya ya.
Tu ya.
Ha, Pak kau tu ya. Tak ada mana.
ธนาคาร
Ha.
ธนาคาร mana?
Oh, nak tengok ada kau tu apa?
Ni.
Ha. Suruh duduk kat kono kok kok mana? Kok uh, rumah payah ban kok nu.
Ah, ni bukan. Juga baik hijau. Dia dah dah saya.
Ha, duk suruh duk.
Dia nak pergi ke pihak.
Ha, duk suruh duk kuasa tu duk suruh.
Dia tu kenapa?
Ya kasih dulu ah, pas kau ikut.
Dia ambil duit dulu.
Duit ada dah. Okey.
Tak apa, pergi kok dulu.
Oh.
Boleh pada sini dulu nak kita.
Lagi ikut dulu ah.
Ha, kok makan nasi dah boleh mari buat lah ni dulu.
Ha, ikut ah. Okey.
Anu, kenapa?
Aduh.
อ่าครับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละสวัสดีครับ